กราบสวัสดีพี่น้องหมองปลายสุขุสุคนนะครับผมอยู่ผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาบอกเกี่ยวกับปัญหาของคนที่อ่าเฮ็ดถ่านอัดแท่งมือใหม่นะครับก็คือการอัดบ่ออกเนื่องเกิดจากเกลียวสึกสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะยังบ่ทันมีประสบการณ์นะครับผมในการอ่าเชื่อมพอกเกลียว อาจจะคิดว่าเชื่อมพอกจั่งใดก็ได้เนาะคือจั่งผมตอนที่เฮ็ดใหม่ๆนะครับผมก็คิดจั่งซั้นคิดว่าเออเชื่อมพอกจั่งใดก็ได้นะครับแต่ที่จริงอ่ะมันบ่แม่นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะอ่ามาบอกนะครับเฮ็ดคลิปนี้ให้สำหรับคนที่เฮ็ดถ่านอัดแท่งมือใหม่เนาะการอัดบ่ออกนะครับเมื่อเวลาเกลียวมันสึกนะครับ เชื่อมพอกแล้วก็อัดออกแน่บ่ออกแน่นะครับอัดออกมาแตกร้าวบ้างอย่างประมาณนี้เนาะการเชื่อมพอกเกลียวนะสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าควรจะมีเกลียวสำรองจักอันหนึ่งหรือว่ามีเกลียวสองอันอ่าสั่งเพื่อสักอันหนึ่งเนาะเพื่อที่จะเอามาอ่าเป็นแบบนะครับเอาไว้ท่าเบิ่งแต่ว่าสำหรับคนที่มีเกลียวเดียวเนาะผมแนะนำว่าควรที่จะถ่ายรูปไว้นะครับลักษณะของเกลียวเป็นแบบใดถ่ายค่อนข้างที่จะให้มันละเอียดเอาง่ายๆว่าถ่ายให้เราได้เบิ่งว่ารายละเอียดของเกลียวนี่เป็นแบบใดเมื่อเวลาที่เกลียวสึกพอที่เราจะไปเชื่อมพอกแล้วเนี่ยอ่าเราจะได้มีแบบนะครับให้เราได้มีตัวอย่างเอาไว้ท่าเบิ่งถ้าสมมุติว่าเราบ่มีแบบเรามีตัวอย่างเราเชื่อมไปเนี่ยเราจะบ่รู้ว่ามันควรจะเชื่อมไปแบบใดนะครับถ้าเรามีแบบเนี่ยมันจะง่ายนะครับเวลาเราเชื่อมที่สำคัญนะครับเวลาเชื่อมพอกเกลียวเนี่ยเราบ่ต้องใจร้อนครับเราบ่ต้องใจร้อนเนาะพยายามเก็บรายละเอียดนะครับแต่งเจียให้มันดีๆให้มันงามๆถ้าบ่อยากถอดเข้าถอดออกผู้ใดที่เคยแบบถอดเข้าถอดออกเบิดมื้ออัดบ่ออกก็ถอดออกถอดอ่ากระบอกออกถอดเกลียวออกเบิดมื้อเบิดเว็นน่ะผมเชื่อเลยว่าเมื่อยนะครับผมเองก็เคยเจอเคยเป็นคือกันนะครับถ้าบ่อยากถอดเข้าถอดออกนะครับควรที่จะเชื่อมพอกเกลียวแต่งเกลียวให้มันละเอียดให้มันดีๆเอาง่ายๆว่าอย่ามักง่ายเนาะบ่ต้องฟ้าวครับพวกใดที่เป็นตามดหรือว่าอ่าระดับสูงต่ำของเกลียวนะครับควรที่จะไล่ให้มันดีๆนะครับควรที่จะหาอ่าอิหยังมาแทกเบิ่งก็ได้นะครับว่าระดับอ่าเกลียวมันเป็นแบบใดมัน slope ไปทางใดให้ผมแนะนำนะครับก็คือเกลียวข้างหน้ามันบ่ควรที่จะสูงกว่าเกลียวข้างหลังถ้าเมื่อเกลียวข้างหน้าเกลียวข้างหน้ามันสูงนะครับมันจะดันบ่ออกมันจะอัดบ่ออกนะครับมันจะมาห่อกันอยู่หม่องปลายเกลียวนะครับถ่านมันจะอัดบ่ออกเนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับเวลาเชื่อมพอกเกลียวนะครับพยายามแต่งให้มัน slope ก็มีประมาณนี้นะครับคำแนะนำของผมเนาะถ้าผู้ใดซื้อเครื่องมาใหม่นะครับถ้ามีสองเกลียวก็เก็บไว้เกลียวหนึ่งเอาไว้ถ้าเบิ่งถ้าเราชำนาญแล้วเราจั่งค่อยเอามาอัดก็ได้นะครับสำหรับไผอ่าสำหรับไผที่มีเกลียวเดียวนะครับอาจจะถ่ายรูปไว้เก็บรายละเอียดของเกลียวไว้ให้มันดีๆนะครับเอาง่ายๆว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่างเนี่ยเขาแนะนำได้นะครับอืมเขาอธิบายได้ แต่ว่าเฮาเนี่ยจะสามารถเอาความรู้คำอธิบายนั้นน่ะมาแก้ไขปัญหาของตัวเองได้น้อยหลายส่ำใดนะครับ มันอยู่ที่ตัวเฮาเองบ่อยากให้ไปโทษเกลียวบ่อยากให้ไปโทษเครื่องบ่อยากให้ไปโทษหยังนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะถ้าท่านใดมีข้ออิหยังสงสัยที่อยากจะสอบถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสุขสำบายดีสุขุสุขคน สวัสดีครับ